ไข่หลัง
ไข่ลังครับไข่ลัง
ไปบ้านครับวันนี้ครับเชฟนบครับ จัดไปครับพี่น้อง
ต้มสมครับมื้อนี้
จะได้กินข้าวรอบสองแล้วครับวันนี้ครับ
ชาติก่อนเราเคียง คู่เคียงเก็บดอกไม้ร่วมต้น แต่